บักแบง บักเหลิม บักอัพ มึงเป็นลูกน้องกูดิ
บอกเกี่ยวเว้ย ไผชนะกูอยู่ทางนั้นเว้ย
โอ้ มึงเป็นหยังมาบอกคือกุ้งลงสมัครสสแท้
เอามันขึ้นทั้งกองก่อนเลย
เอามันขึ้นไป
บักอัพ มึงนะ มึงเป็นน้องเมียกูเด้
เมื่อนี้น่ะใกล้ชิดน้องเมียเรียกฟังพะยะค่ะ
เดี๋ยว กูให้มึงขี่รถกับกูเลยเด้อ
บ่เป็นหยัง มื้อนี้มาคนละคันพะยะค่ะ
มึงบอกคือบักอัพ บักแบง เอามันขึ้นไป
โอ้ย ขากูลอยแล้ว กูนั่งนี่แล้ว โอ้ย มึงลูกพี่ เขากินสุกกินดิบนำกันมาโดยตลอด เดี๋ยวมาบอกขอชีวิตข่อยคืนเนี่ย
ปากดีนะ
ขอชีวิตนี่
จ้า
นี่ แม่คงจับมึง มันก็ดี
บ่ดีจังไหน เว้าเอา เว้าเพิ่นแก ข่อยยังบ่ทันได้ตาย เหนือหัว จะเฝ้าให้หม่อมฉันตายต่อเพียงครับ หม่อมฉันบ่ทันได้เงินดิจิตอลนำเขาอยู่
ขอถวายบังคมองค์เหนือหัวเจ้า เหนือหัวเจ้ากระหม่อมจอมขวัญ
เดี๋ยวสิขอยังอีก
จะรังแกองค์ชายข่อย มารังใจเกินร้อย บ่มีบ่อยบุญสิออก
ไปที่ไหน
ไปอยู่บ้านตกงานตั้งกะสร้างมัน เพคะ
เบิ่ง
เพคะ
เราบ่แม่นคนใจดำ โหดร้ายถึงขนาดนี้ อันนี้คือเป็นบทเรียนสอนใจองค์ชายอารยัน ว่าตัวเองโดนเผา หรือว่าตัวเองโดนฆ่า เขาสิมีความรู้สึกแบบไหน
ฮ้อนเจ้าค่ะ ฮ้อน
ถูกต้อง
เอาไป
หน้าที่นี้เรามอบให้เจ้า อึ้ง
ฮะ
ให้เจ้าจัดการเอง
พอปานฟ้าพาเปีย
ห้องหาความเป็นบ้า
มึงไงกูโศกน้ำบอกนั่นเอง
โศกบ่มัน เสียงกระปูกหมาเตะนี่โศก ไอ้ในหลวงว่าไม่เลี้ยงกูมันไห้มันกระมวนก็นี่
อีปอบมึงเอ้ย ยังว่าบาปกูไหล พระเอกโตขนาดเป็นประพันธ์คนนี้
พระเอกก็เป็นประพันธ์กระช่าง กูเนี่ยเอกเก้าระเบียบเนี่ย
ลูกศิษย์สำเนียงวงพิมพ์อยู่เนี่ย
เออ กูก็นี่ลูกศิษย์ดาวบ้านดอนคือกันล่ะ
ลูกศิษย์หามึงเนี่ย มึงเป็นเกิดก่อนพญาดาวกูสิ โอ้ย มึงเอ้ย สวยมึงเนี่ย
แต่ก็ว่าเสียผู้ให้
เบิ่ง จะมีหยังคาใจกับเรา
อ๋อ คาใจของเจ้า
เจ้าคุยเลย
โอ้ยตกใจ
บอย กูอยากกูอยากว่า นั่นก็วันที่24กันยา มาหอดมือนี่ วันใดมึงถึงใจคาตัวมึงกูจะเกียร์ รับน้องฟังกับพูนถ้ากันขี่รถไปหาอาบน้ำแร่แกหรือมึงปล่อยให้ลูกน้องนอนไข่นอนกดอดเขาอดน้ำจองมองอยู่เนี่ย
สิไปใจจังไหนกันไหนค่าโตไปเราก็จะไปรับของกันกันที่ยากกับข่อยคือเขา
มันว่าเราเจอกันแก้โตแล้วพวกกูกับเดี๋ยวพักกันหนีเนี่ย ว่าไหน
ข่อยบ่มีเงินมันหามันหัวกระออกมา
หยุด ขั้นเราเดี๋ยวนี้ หามเราก็ไปข้ามาบ่มีเงิน
ขออ้างบึงขออ้างขออ้าง
มึงโกงมึงตู่แม่นบ่
สิไปโกงไปไหนก็เห็นกันอยู่นี่แหละ
มึงสร้างหอพักให้เป็นพันพันล้าน มึงสร้างหากระแตกจัง สร้างแล้วไข่คนอยู่ซื่อๆบ่ได้ไข่คนมาเตามาซื้อเนี่ย
โรงแรมโรงแรม
ตีอยู่ไหนมันขายมึงก็ซื้อเอาเหมือน มึงกูจะซื้อมึงกูก็บ่ได้ซื้อ มึงเอาเงินมาจากไหนมึงโกงลูกน้องแม่นบ่
โอ้ยข่อยก็ไป
นั่ง มึงจะมาลุกแค่เที่ยงเที่ยง เมียไว้
ครับเดี๋ยววะ
สวดสวดแม่จ้านี่ร่างโสดบริบูรณ์พอดี เอาเดี๋ยว เขาร่ำเรื่องอย่าง
ป้ากับกูล่ำกับบ่ฮู้จักเรียงผู้เพิ่นฟังเพิ่นสิบ่เฮ็ดจังไดอยู่